สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาที่เลสเตอร์สแควร์ลอนดอน ได้มีการเปิดตัวรูปปั้น Harry Potter ที่กำลังขี่ไม้กวาดนิมบัส สองพัน ไม้กวาดที่แฮร์รี่ได้เป็นของขวัญจากศาสตราจารย์มักกอนนากัน ผมก็เลยได้ไอเดียจากข่าวรูปปั้นแฮร์รี่ รวมถึงคำแนะนำจากน้องๆในคอมเมนต์ว่าอยากจะทราบถึงเรื่องราวของไม้กวาด คลิปนี้ก็เลยจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ สิบ อันดับไม้กวาดแห่งโลกเวทมนต์ โดยจะเรียงจากไม้กวาดที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุด ไปจนถึงไม้กวาดที่มีความเร็วและประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ อันดับที่ สิบ Toy Broomstick Toy Broomstick ก็คือไม้กวาดของเล่นสำหรับเด็กที่สามารถบินขึ้นสูงจากพื้นเพียงแค่ สอง ฟุตเท่านั้นครับ เด็กๆในโลกเวทมนต์คนไหนที่ได้ Toy Broomstick จากพ่อแม่ก็เปรียบเสมือนกับเด็กมักเกิลที่ได้จักรยานคันแรกนั่นเอง ไม้กวาดของเล่นถูกพูดถึงครั้งแรก ซึ่งต้องย้อนกลับไปตอนที่รอนอายุเพียง สาม ขวบครับ เขาได้หักไม้กวาดของเล่นของเฟร็ดเพื่อแก้แค้น หลังจากที่เฟร็ดแกล้งรอนด้วยการเสกให้ตุ๊กตาหมีของรอนกลายเป็นแมงมุม นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รอนกลัวแมงมุมนับตั้งแต่นั้นมาครับ ส่วนแฮร์รี่ก็ได้ไม้กวาดของเล่นเป็นของขวัญวันเกิดปีแรก จากพ่อทูนหัวซีเรียสแบล็ก ลิลลี่พอตเตอร์เขียนจดหมายส่งไปขอบคุณซีเรียสที่ได้ส่งไม้กวาดของเล่นมาให้แฮร์รี่เป็นของขวัญวันเกิด เธอบอกว่าแฮร์รี่ชอบมันมากๆ เขาขี่ไม้กวาดของเล่นไล่แมวไปรอบบ้าน เจมส์พอตเตอร์เห็นแววนักกีฬาควิดดิชของแฮร์รี่นับตั้งแต่วันนั้นเลยล่ะครับ อันดับที่ เก้า Blue Bottle ไม้กวาด Blue Bottle ถูกพูดถึงครั้งแรกใน Harry Potter ภาคถ้วยอัคนีที่งาน Quidditch World Cup ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ในงานจะมีป้ายโฆษณาไม้กวาดรุ่นนี้ ซึ่งเป็นไม้กวาดที่มีฟังก์ชันการใช้งานทั่วไป เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว สโลแกนของ Blue Bottle คือ ปลอดภัยและวางใจได้ ซึ่งไม้กวาดจะมาพร้อมกับการติดตั้งสัญญาณกันขโมยในตัวด้วย พูดง่ายๆก็คือ Blue Bottle เป็นไม้กวาดประจำบ้านนั่นเองครับ อันดับที่ แปด Silver Arrow ไม้กวาด Silver Arrow ประดิษฐ์โดยช่างทำไม้กวาด ลีโอนาร์ด จุกส์ ถือว่าเป็นไม้กวาดรุ่นบุกเบิกของไม้กวาดสำหรับการแข่งขันครับ Silver Arrow ทำความเร็วได้มากกว่าไม้กวาด Oak Sharp เจ็ดสิบเก้า และไม้กวาด Moon Timber ความเร็วสูงสุดที่ Silver Arrow ทำได้คือ เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และสามารถเร็วขึ้นได้อีกจากแรงส่งของลมครับ แต่ด้วยความที่ ลีโอนาร์ด จุกส์ เป็นผู้พัฒนาเพียงคนเดียว โดยที่เขาไม่สามารถกระจายสินค้าได้มากพอ นั่นจึงทำให้ Silver Arrow ถูกเลิกผลิตไป มาดามฮุชเคยพูดถึงไม้กวาด Silver Arrow ที่เธอเคยใช้ที่ฮอกวอตส์ว่ามันเป็นไม้กวาดที่ดีมากๆในเวลานั้น ถ้าให้เทียบประสิทธิภาพ เรียกได้เลยว่าน้องๆไม้กวาด Firebolt เลยทีเดียวครับ อันดับที่ เจ็ด Shooting Star ไม้กวาด Shooting Star ผลิตโดยบริษัท Universal Brooms ออกจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าห้า เป็นไม้กวาดสำหรับการแข่งขันที่เป็นที่นิยมอย่างมากในเวลานั้น เพราะมีราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดครับ ข้อเสียของ Shooting Star ก็คือ ถ้าใช้ไปนานๆ ไม้กวาดจะค่อยๆสูญเสียความเร็วและความสูง จะไม่เหมือนกับตอนแรกที่ซื้อมาครับ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ Universal Brooms เลิกผลิตและเลิกกิจการในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ไม้กวาด Shooting Star ปรากฏตัวครั้งแรกในภาคศิลาอาถรรพ์ เป็นไม้กวาดที่ใช้สำหรับการฝึกบินของนักเรียนปีหนึ่งครับ
Shut up, Harry.
รอนเคยเป็นเจ้าของไม้กวาด Shooting Star มาก่อนด้วยนะครับ ตอนที่เขาใช้ไม้กวาดรุ่นนี้ รอนมักจะโดนแซวเป็นประจำเรื่องความช้าของไม้กวาด ถึงขนาดที่ว่าผีเสื้อยังบินแซงได้เลยครับ ส่วนแฮร์รี่ก็เคยใช้ไม้กวาด Shooting Star ด้วยนะครับ ตอนนั้นเขาจำเป็นต้องใช้เพื่อเอาไว้ฝึกควิดดิช หลังจากที่นิมบัส สองพัน โดนต้นวิลโลจอมหวดทำลายจนไม่เหลือซาก อันดับที่ หก Clean Sweep ไม้กวาด Clean Sweep เป็นผลงานของสามพี่น้องตระกูลโอลตัน ที่ประกอบไปด้วย บ๊อบ บิล และบานาบี พวกเขาก่อตั้งบริษัทในปี หนึ่งเก้าสองหก ถือว่าเป็นบริษัทแรกที่ผลิตไม้กวาดสำหรับการแข่งขันออกมาวางจำหน่ายด้วยจำนวนที่เยอะที่สุด ซึ่งในเวลานั้น Clean Sweep มีคู่แข่งในลายการผลิตก็คือไม้กวาด Comet ของบริษัท Comet Trading Company ไม้กวาด Clean Sweep เปิดตัวด้วยรุ่น Clean Sweep หนึ่ง และถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงรุ่น Clean Sweep สิบเอ็ด ที่ออกจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มีความสามารถในการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ภายในเวลาเพียง สิบ วินาทีเท่านั้นครับ หลังจากที่รอนต้องทนใช้ Shooting Star เป็นเวลานาน เขาก็ได้ Clean Sweep สิบเอ็ด เป็นของขวัญจากแม่ หลังจากที่เขาได้เป็น Prefect ในปีที่ ห้า และ Clean Sweep สิบเอ็ด ก็ทำให้เขาคว้าแชมป์ควิดดิชให้กับทีมกริฟฟินดอร์ถึง สอง ครั้งด้วยกันครับ นิตยสาร The Quibbler เคยลงบทความว่ามีพ่อมดคนหนึ่งบินไปถึงดวงจันทร์ด้วยไม้กวาด Clean Sweep ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงครับ ยิ่งโดยเฉพาะแหล่งข่าวที่ว่ามาจาก The Quibbler ของบ้าน Lovegood ด้วยแล้ว อันดับที่ ห้า Comet สองเก้าศูนย์ ไม้กวาด Comet เป็นผลงานของ Comet Trading Company ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสองเก้า โดย แลนดอฟ คิช และบาซิล ฮอตัน อดีตนักกีฬาควิดดิชจากทีม Falmouth Falcons ไม้กวาดรุ่นแรกที่ออกวางจำหน่ายก็คือ Comet หนึ่งสี่ศูนย์ และถูกพัฒนาออกมาอีกหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่ หนึ่งแปดศูนย์ สองสองศูนย์ สองหกศูนย์ และรุ่นล่าสุดก็คือ สองเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความสามารถใกล้เคียงกับ Clean Sweep สิบเอ็ด ของรอนมากที่สุดครับ คนที่เคยใช้ไม้กวาดคอเมตก็จะมีเดรโก มัลฟอย ก่อนที่พ่อของเขาจะซื้อนิมบัส สองพันหนึ่ง ให้กับทีมเซลิทิลีนยกทีม แล้วก็โชแชงที่เคยใช้คอเมตในตำแหน่งซีเกอร์ให้กับทีมเรเวนคอร์ นิมฟาดอล่าทองก็เคยใช้ไม้กวาดคอเมตด้วยนะครับ เธอบอกกับแฮร์รี่ว่าเธออิจฉาแฮร์รี่ที่เขามีไม้กวาดไฟเออร์โบลต์ในขณะที่เธอใช้ไม้กวาดโคเมตรุ่นเก่า อันดับที่สี่ นิมบัส สองพัน ไม้กวาดนิมบัสเป็นผลงานของบริษัท นิมบัส แล็กซิ่งบรูม ไม้กวาดตระกูลนิมบัสถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้กวาดที่ใช้สำหรับการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพและยอดขาย ไม้กวาดนิมบัสรุ่นแรกคือรุ่น นิมบัส หนึ่งพัน มันสามารถบินได้เร็วถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หยุดกลางอากาศได้เป็นอย่างดี และหมุนรอบตัวเองได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ต่อมารุ่น หนึ่งพัน ก็ถูกพัฒนาเป็นรุ่น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย สองพัน และ สองพันหนึ่ง ครับ ส่วนรุ่น นิมบัส สองพัน ออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เคยถูกขนานนามว่าเป็นไม้กวาดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ทั้งในเรื่องของความเร็ว และการบังคับทิศทางที่แม่นยำ และที่สำคัญ ไม้กวาดรุ่นนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นครับ ด้ามของมันทำมาจากไม้มะฮอกกานี ก้านตรงยาวเป็นระเบียบ ปลายด้ามมีตัวหนังสือสีทองเป็นคำว่า นิมบัส สองพัน ประดับไว้ ไม้กวาด นิมบัส สองพัน ถือว่าเป็นไม้กวาดที่เอาไว้ใช้สำหรับการแข่งขันด้ามแรกที่ Harry Potter ได้รับจากศาสตราจารย์มักกอนนากัน เธอมอบให้กับแฮร์รี่เพื่อเป็นการต้อนรับซีเกอร์คนใหม่ของทีมกริฟฟินดอร์ที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์
That's not just a broomstick, Harry. It's a Nimbus two thousand. But who?
น่าเสียดายที่แฮร์รี่ได้ใช้นิมบัส สองพัน เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในเกมการแข่งขันควิดดิชในปีที่สาม นิมบัส สองพัน ปลิวไปตกที่ต้นวิลโลจอมหวด และถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซาก
When you fell, your broom, it, it sort of blew into the Whomping Willow and, well,
อันดับที่สาม นิมบัส สองพันหนึ่ง หลังจากที่นิมบัส สองพัน ครองตลาดแค่ปีเดียวเท่านั้น นิมบัส สองพันหนึ่ง ก็เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ความสามารถของมันเหนือกว่านิมบัส สองพัน ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว การควบคุมทิศทางที่แม่นยำระดับโลก นิมบัส สองพันหนึ่ง ถูกบันทึกว่าเป็นไม้กวาดที่เร็วที่สุดในโลกในเวลานั้น แต่ก็ครองแชมป์ได้ไม่นานครับ เมื่อไม้กวาด Firebolt เปิดตัวในปี หนึ่งเก้า เก้าสาม ลูเซียส มัลฟอย ลงทุนซื้อนิมบัส สองพันหนึ่ง ให้กับทีมสลิธีรินทั้งทีม เพื่อแลกกับการให้เดรโก มัลฟอย ได้เป็นซีเกอร์ประจำทีม
Those are Nimbus two thousand and ones. How did you get those?
A gift from Draco's father.
You see, Weasley, unlike some, my father can afford the best.
แต่เท่าที่ดูจากเกมแข่งขันในภาคห้องแห่งความลับ ที่เดรโกนั้นดูจะจบไม่ค่อยสวยนัก เป็นอันชัดเจนครับว่า ถึงแม้จะมีไม้กวาดที่เร็วที่สุดในโลกก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้เล่นครับ อันดับที่สอง Firebolt ไม้กวาด Firebolt เป็นผลงานของ Randolph Spuddmore ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และได้สร้างสถิติไว้มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายที่ขายได้เร็วกว่าไม้กวาดตระกูลนิมบัส รวมถึงประสิทธิภาพในการใช้งาน ทั้งความเร็วที่สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบ วินาที และยังสามารถเร่งความเร็วไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง โดยไม่สูญเสียการควบคุม เพราะตัวด้ามมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม และสามารถปรับทิศทางได้อย่างแม่นยำ ตัวด้ามของ Firebolt ทำมาจากไม้แอชเนื้อเนียนละเอียด ขัดเงาเหลี่ยมเพชร ส่วนก้านไม้กวาดทำมาจากกิ่งเบิร์ช ที่คัดเลือกและดัดให้เหมาะสมกับหลักอากาศพลศาสตร์ Firebolt ถูกนำไปใช้ในการแข่งขันระดับโลก อย่างเช่น Quidditch World Cup มันครองตลาดนานนับสิบปี ก่อนที่รุ่นใหม่อย่าง Firebolt Supreme จะเปิดตัวและถูกใช้ใน Quidditch World Cup ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ แฮร์รี่ได้เห็นไม้กวาด Firebolt ครั้งแรกที่ร้านขายไม้กวาดในตรอกไดแอกอนครับ ตอนที่เขาพักอยู่ที่ร้านหม้อใหญ่รั่วก่อนเปิดเทอมชั้นปีที่สาม แฮร์รี่เดินผ่านหน้าร้านและมอง Firebolt ทุกครั้ง เขาอยากได้มันมากๆ แต่แฮร์รี่ก็ต้องห้ามใจและบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามีนิมบัส สองพัน อยู่แล้ว แต่หลังจากที่ต้นวิลโลจอมหวดได้ทำลายนิมบัส สองพัน จนไม่เหลือซาก แฮร์รี่ก็ได้เป็นเจ้าของ Firebolt จนได้ เมื่อซีเรียสแบล็กพ่อทุนหัวของเขาหนีไปได้ เขาจึงซื้อไม้กวาด Firebolt และส่งมาให้แฮร์รี่ภายหลัง
It's a firebolt. It's the fastest broom in the world. For me.
แฮร์รี่เป็นเพียงคนเดียวในฮอกวอตส์ที่ได้เป็นเจ้าของ Firebolt ครับ ด้วยความที่มันมีราคาแพงและถูกผลิตออกมาไม่เยอะ สาเหตุหลักๆก็คือปัญหากอบลินประท้วงหยุดงานครับ จนมันกระทบกับการผลิตในส่วนของวัสดุที่ทำจากเหล็ก ซึ่งเป็นหน้าที่ของกอบลินโดยตรง
Your wand, Harry! Your wand!
Accio Firebolt!
และอันดับที่หนึ่งครับ ก็คือไม้กวาด Thunderbolt เซเว่น ไม้กวาด Thunderbolt เซเว่น ถูกผลิตขึ้นที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ มันเป็นไม้กวาดที่เร็วที่สุดในโลกณเวลานี้ และเป็นคู่แข่งกับไม้กวาด Firebolt Supreme ทีมชาติไนจีเรียใช้ Thunderbolt เซเว่น ในนัดรองชนะเลิศ Quidditch World Cup ปี สองพันสิบสี่ ที่แข่งกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ก็มีเรื่องที่น่ากังขาครับ เพราะถึงแม้ว่าไนจีเรียจะใช้ Thunderbolt เซเว่น ในการแข่งขัน แต่พวกเขาก็พ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่น ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของไม้กวาดนี่แหละครับ ในระหว่างการแข่งขัน ซีเกอร์ของทีมไนจีเรียได้ขี่ Thunderbolt เซเว่น และเขาก็ถูกลูกบลัดเจอร์กระแทกเข้าที่ปลายหางของไม้กวาด จนก้านไม้กวาดหลุดกระเด็น และทำให้เสียการทรงตัว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักจนทำให้ทีมพ่ายแพ้ไปครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้กวาดบอกว่า Thunderbolt เซเว่น มุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพความเร็วมากเกินไป จนไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย ไม้กวาดสำหรับการแข่งขันระดับอาชีพ ควรที่จะทนทานต่อการกระแทกได้มากกว่านี้ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ได้มีการสอบสวนกันอย่างหนัก ผู้ผลิตได้ออกมารับผิดชอบ และจะทำการปรับปรุง Thunderbolt เซเว่น ให้มีความปลอดภัยมากขึ้นต่อไปในอนาคตครับ และนี่ก็คือ สิบ ไม้กวาดแห่งโลกเวทมนต์ เพื่อนๆน้องๆอยากได้รุ่นไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ